เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของป้าหนิงครับคุณผู้ฟัง ขออนุญาตเรียกคุณหนิงแล้วกันเนาะ เรื่องที่คุณหนิงเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ครับ มันเกิดขึ้นในสมัยที่ป้าแกยังสาวๆเลย ราวๆยี่สิบกว่าปีก่อนได้ ป้าแกบอกว่าณช่วงเวลานั้นน่ะนะครับ อาชีพของแกก็คือเปิดร้านอาหาร แต่ว่าตอนนี้เลิกทำไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายออกมาจากจุดๆนั้นแล้ว ซึ่งร้านของคุณหนิงเนี่ยตั้งอยู่ในตึกแถวใกล้กับย่านชุมชนใหญ่แห่งหนึ่ง เป็นร้านข้าวแกงนะครับ ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งเหมือนร้านทั่วๆไป โดยที่ทุกเช้าป้าแกก็จะลงมือทำอาหารเองวันละสิบเมนูบ้าง สิบห้าเมนูบ้าง แล้วก็วางเรียงรายเอาไว้ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกตักกินได้เลย คือมันคล้ายกับร้านข้าวแกงทั่วไปนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ซึ่งลูกค้าที่ร้านก็จะมีทั้งคนแถวบ้านนะครับ คนวัยทำงานรวมถึงลูกค้าประจำที่มาทานกันทุกวัน ซึ่งร้านข้าวแกงของคุณหนิงเนี่ย ป้าแกเปิดมานานแล้วนะครับ ก่อนที่เรื่องที่ว่านี้จะเกิดขึ้นมาอีก ก่อนประมาณ สี่ห้า ปีได้มั้ง คุณหนิงเธอบอกผมว่าในร้านมีลูกมืออยู่ราวๆสามคนหรือไม่ก็สี่คนแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ เป็นเด็กที่มาช่วยงานบ้าง เตรียมของบ้าง เสิร์ฟอาหาร ล้างจาน คือเป็นร้านข้าวแกงนั่งทานในร้านแบบครบวงจร ที่ร้านของคุณหนิงครับจะมีลูกค้าประจำหลายคนเลย แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ป้าแกจำได้ดี แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่างในวันนี้ ลูกค้าคนนี้ครับ เธอชื่อว่าคุณก้อย คุณก้อยเธอทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านของคุณหนิงเท่าไหร่ และตำแหน่งของคุณก้อยเนี่ยก็น่าจะประมาณผู้จัดการหรือไม่ก็เป็นผู้บริหารระดับผู้บังคับบัญชาอะไรทำนองนั้น ผู้สั่งการอะไรแบบนั้นครับคุณผู้ฟัง ซึ่งคุณก้อยครับ เธอชอบแวะมากินข้าวที่ร้านคุณหนิงบ่อยๆ บางวันก็มาคนเดียว หรือบางวันก็จะมากับลูกน้อง และเธอก็มักจะเลี้ยงลูกน้องอยู่เป็นประจำ และด้วยความที่เจอหน้าเจอตากันบ่อยเนาะ เป็นลูกค้าประจำ นานวันเข้า คุณหนิงกับคุณก้อยก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งครับ คุณก้อยเธอมาหาคุณหนิงที่ร้าน แล้วก็เล่าให้คุณหนิงฟังว่า ตอนนี้ครับที่บริษัทของเธอจะมีงานเลี้ยงปีใหม่ เป็นงานเลี้ยงภายในแล้วก็มีพนักงานอยู่ราวๆสี่สิบคน คุณก้อยเธอบอกว่าอยากจะให้คุณหนิงช่วยไปทำอาหารในงานนี้ เพราะว่าคนที่บริษัทของเธอมาทานข้าวที่ร้านคุณหนิงบ่อยมาก แล้วก็ชอบรสมือของคุณหนิงมากๆด้วย ซึ่งในตอนนั้นครับ คุณหนิงที่ได้ยินคำเชิญแบบนี้เนี่ย ตัวเธอเองก็ยังไม่ได้ตอบปากรับคำอะไรไปนะ เพราะว่าตัวเธอไม่เคยไปทำงานนอกสถานที่มาก่อน และเพราะแบบนั้นคุณหนิงเจ้าของเรื่องเธอก็เลยรู้สึกลังเลอยู่ไม่น้อย เพียงแต่ว่าไอ้ความลังเลของเธอมันก็ลดน้อยลง เนื่องจากคุณก้อยเธอบอกครับว่าตัวงานเนี่ยเดี๋ยวเธอจะให้ organize เตรียมงานให้ทุกอย่าง หน้าที่ของคุณหนิงก็คือทำอาหารแล้วก็เอาไปเสิร์ฟไว้ที่ shelf แค่นั้นเอง ไม่ต้องทำจากร้านก็ได้ ไปทำสดๆใหม่ๆที่หลังโรงงานหลังออฟฟิศนั่นแหละ มันจะมีพื้นที่สำหรับจัดงานอยู่ เดี๋ยวทางคุณก้อยเธอจะเตรียมบูธเอาไว้ให้ ซึ่งจากคำพูดนี้ของคุณก้อยครับ ด้วยความที่คุณหนิงเองก็อยากจะรับงานนอกอยู่เหมือนกัน หนึ่งเลยก็คือจะได้เปิดประสบการณ์ และสองเลยก็คือคุณก้อยเธอเป็นลูกค้าประจำครับ พอคุยกันไปคุยกันมาดิวกันไปดิวกันมา คุณหนิงเธอดันรับงานนี้ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้เลย ว่าไอ้การรับงานนอกสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันจะเป็นงานที่จะทำให้ตัวเธอเองจำไม่ลืมตลอดชีวิต ที่บริษัทของคุณก้อยครับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคิดภาพไม่ออก มันจะคล้ายกับว่าเป็นโรงงานผลิตเหล็กอะไรทำนองนั้น ขายเหล็กนำเข้าส่งออกผลิตเหล็กด้วย มันก็เลยมีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะ มันจะมีพื้นที่ส่วนออฟฟิศครับ แล้วก็เป็นส่วนของโกดัง ทีนี้ไอการทำกับข้าวเพื่อจัดงานเลี้ยงของคุณหนิงเนี่ย มันจะมีโซนเต็นท์ด้านหลังออฟฟิศครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก ป้าแกคิดว่าทำมุมนี้ใต้เต็นท์นี้ แล้วถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนจริงๆ ป้าก็จะไปแอบหลบแดดตอนกลางวันใต้ต้นไม้ได้ ซึ่งไอ้จุดที่โรงงานของคุณก้อยเตรียมพื้นที่ไว้ให้คุณหนิงทำกับข้าวเนี่ย มันจะเป็นจุดที่สามารถมองเห็นป้อมยามเก่าพอดี มันเป็นป้อมยามเหมือนกับเป็นประตูสองของโรงงานแห่งนี้นะครับ แล้วก็ดูเป็นประตูเก่าๆ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณเวลาที่มันเกิดเรื่อง ประตูสองของโรงงานเหล็กแห่งนี้เนี่ยยังใช้อยู่หรือเปล่า ในวันนั้นครับ ขณะที่ป้าหนิงแกกำลังนั่งทำกับข้าวอยู่ แกก็เหลือบไปทางต้นไม้ใหญ่ข้างเต็นท์นั่นแหละ แล้วก็เห็นว่ามีรปภ.คนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกใต้ต้นไม้ รปภ.คนนั้นครับใส่ชุดรปภ.แล้วก็นั่งนิ่งๆนั่งอยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะเหลือบสายตามองมายังเต็นท์ที่ป้าหนิงกับลูกน้องกำลังทำกับข้าวอยู่เป็นระยะ หรือบางทีนะเขาก็มองไปที่ลานจอดรถบ้าง แล้วก็มองดูพนักงานเข้าออกโรงงานเป็นว่าเล่น คือนั่งเฝ้ายามเฉยๆนั่นแหละครับ พูดตรงๆ ไม่ได้กระดุกกระดิกไปไหนเลย สักพักหนึ่งพอเวลาผ่านไป จู่ๆรปภ.คนนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ แล้วก็เดินตรงมายังเต็นท์ที่ป้าหนิงกำลังทำกับข้าวอยู่ ชายคนนั้นเขาเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางเงียบๆ แล้วก็มีสีหน้าที่ดูอิดโรยมากๆ เหมือนกับว่าเขาทำงานหนัก ควงกะ แล้วก็ไม่ได้นอนอะไรทำนองนั้น ในตอนนั้นครับ เขาชมป้าหนิงนะ พอเดินมาเจอหน้ากันเนี่ย เขาก็ชมประมาณว่า คุณครับ อาหารที่คุณทำเนี่ยหอมมากเลย พอเขาพูดจบ เขาก็เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณนั้นอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเอ่ยปากขอข้าวกินด้วยท่าทางที่ดูแปลก ท่าทางประมาณว่าเกรงใจคุณหนิงสุดๆ ซึ่งคุณหนิงในตอนนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าพี่รปภของบริษัทนี้ก็น่าจะเป็นพนักงานของที่นี่แหละ ยังไงตัวเธอเองก็ต้องทำกับข้าวให้พนักงานกินอยู่แล้ว เธอก็เลยตัดสินใจตักข้าวใส่จานที่เป็นอาหารกับข้าวที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ให้พี่รปภคนนั้นไปจานหนึ่ง โดยหลังจากนั้นพอพี่รปภแกรับไป แกก็ยกมือไหว้คุณหนิง ก่อนที่จะเดินกลับไปกินที่เก้าอี้ข้างป้อมยามใต้ต้นไม้เหมือนเดิม ซึ่งหลังจากนั้นครับ พอคุณหนิงเธอตักข้าวให้รปภคนนั้นไป เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเลย เนื่องจากเวลางานมันประชันชิดเข้ามาแล้วครับ คุณหนิงเธอก็เลยง่วนอยู่กับการปรุงอาหารแล้วก็ทำกับข้าวต่อ มันมีบ้างครับที่เหลือบไปเห็นที่ป้อมยามป้อมนั้น หรือว่าป้อมรปภป้อมนั้นเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นรปภคนที่ว่านั้นแล้ว คนที่เธอตักข้าวแกงไปให้ก่อนหน้านี้ เธอเหลือบไปเห็นเพียงแค่จานข้าวที่ตักให้พี่แกก่อนหน้านี้ถูกวางเอาไว้อยู่บนเก้าอี้ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ซึ่งพอผ่านไปสักพักหนึ่ง พอเวลาผ่านไปหลักชั่วโมงนะครับ คุณหนิงเองก็เหลือบมองอยู่ทั่วบริเวณบ่อยครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เห็นพี่รปภคนที่ว่านี้กลับมาสักที ตัวเธอก็เลยคิดว่าพี่แกคงจะไม่ได้กินข้าวแล้วมั้ง เพราะว่าไอ้ข้าวแกงที่ตักให้ไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันยังพูนจานอยู่เหมือนเดิมเลย เหมือนกับว่าพี่แกยังไม่ได้กินเลยแม้แต่คำเดียว แล้วก็ต้องเดินไปไหนก่อน หรือไม่ก็ไปเดินตรวจ หรือไม่ก็กลับไปที่ป้อมหนึ่งที่อยู่หน้าโรงงานหรือเปล่า ซึ่งจนท้ายที่สุด ด้วยความที่หน้างานมันก็ยุ่งอะเนาะ คุณหนิงเองก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องของพี่รปภคนนั้นอีกเลย ตั้งใจทำอาหารแล้วก็ส่งเด็กไปเสิร์ฟอาหารภายในตัวงาน จนกระทั่งลืมเรื่องของพี่รปภคนนี้ไปซะสนิท ซึ่งหลังจากเสิร์ฟอาหารครบหมด คุณหนิงกับลูกมือก็แยกย้ายกันไปนั่งพัก รอเวลาแค่โต๊ะไหนอยากจะเติมกับข้าวเพิ่มแค่นั้น ในตอนนั้นครับ คุณหนิงเธอรู้สึกหิวนิดๆ เธอก็เลยตักข้าวมากิน ส่วนลูกมืออีกสองคนก็ชวนกันไปเข้าห้องน้ำ โดยในระหว่างที่ตัวเธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงคนเรียกมาจากด้านหลัง ว่าพี่ครับ พี่ พอคุณหนิงเธอเงยหน้าขึ้นมา มันดันปรากฏว่า เธอเห็นรปภคนเดิม คนเดียวกันกับเมื่อตอนเย็นที่เธอตักข้าวให้ไป ซึ่งสีหน้าของพี่รปภตอนนั้นเนี่ย เขาก็ยังคงดูเพลียๆเหมือนเดิม เขาเดินเข้ามาหาป้าครับ แล้วก็บอกกับป้าว่า ขอข้าวกินหน่อยได้ไหม ในตอนนั้นป้าหนิงเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้จานที่ตักให้ไปเมื่อตอนเย็นเนี่ยเขาเองยังไม่กินเลย จานข้าวที่เพิ่งตักให้ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ถูกตักกินเลยสักคำ แล้วเนี่ยตั้งนานหลายชั่วโมงเขาหายไปไหนมา จู่ๆพอเจอหน้ากันอีกทีก็มาขอข้าวกินเพิ่ม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ตักข้าวให้ไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นครับป้าหนิงแกก็ถามไปแหละ ว่าไอ้จานก่อนยังไม่ได้กินเลยนี่ตั้งไว้จนเย็นหมดแล้ว แต่รปภคนนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเขาพูดแต่ซ้ำๆคำเดิมว่าเขาหิวขอข้าวกินหน่อยได้ไหม พูดวนไปวนมาอยู่ สองสาม ประโยคเนี่ยแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณหนิงเองเธอก็เริ่มหงุดหงิดละ เธอตัดสินใจตักข้าวที่เหลืออีกจานหนึ่งให้รปภคนนั้นไปเพื่อตัดความรำคาญของตัวเองเนี่ยแหละ แต่แล้วทันทีที่คุณหนิงเธอยื่นให้รปภคนนั้นรปภคนนั้นเขาดันกลับไม่ยอมรับทันที เขาก้มมองจานข้าวนิ่งๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองคุณหนิงอีกครั้ง แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าจุดธูปให้ด้วยได้ไหม ถ้าไม่จุดธูปเขากินไม่ได้ ซึ่งจากคำพูดนี้ของรปภตรงหน้าเนี่ยแหละมันทำให้คุณหนิงสะดุ้งเลย เธอพยายามตั้งสติทำใจให้เย็นเข้าไว้ แล้วก็พยายามถามด้วยเสียงนิ่งๆว่าอะไรนะ ให้ปักธูปด้วยจุดธูปให้ด้วยคืออะไรกัน แต่รปภตรงหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ยอมตอบอะไรเลย เขาชี้มือไปที่ทางต้นไม้ใหญ่ข้างป้อมรปภเก่า ก่อนที่สายตาของคุณหนิงจะหันมองตามมือไปแบบอัตโนมัติ และไอ้ภาพที่กำลังรอคุณหนิงอยู่ก็คือ ผู้ชายในชุดรปภตรงหน้าก่อนหน้านี้เขากำลังยืนอยู่บนเก้าอี้พลาสติก แล้วก็กำลังใช้มือทั้งสองข้างจับเชือกอยู่ที่มัดกับต้นไม้ ก่อนจะเอื้อมมือเอาบ่วงของเชือกเชือกนั้น มาคล้องที่คอตัวเอง และในวินาทีหลังจากนั้นครับเขาก็ปล่อยตัวเองถีบตัวเองออกจากเก้าอี้ และไอ้ภาพนี้ของคนห้อยตัวอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ข้างป้อมรปภเก่าเนี่ยแหละ มันคือภาพสุดท้ายที่คุณหนิงเห็น ก่อนที่เธอจะหายใจไม่ออกแล้วก็หงายท้องหมดสติไปตรงนั้นเลย หลังจากนั้นครับเธอมารู้สึกตัวอีกทีนึงตอนที่คุณก้อยกับพนักงานในบริษัทเนี่ยมาช่วยพยุงป้าหนิงขึ้นแล้วก็เอายาหม่องมาให้ดม ซึ่งในตอนที่คุณหนิงเธอตื่นขึ้นมาเธอก็เห็นว่ามันมีคน สามสี่ คนกำลังยืนล้อมเธออยู่ ซึ่งหนึ่งในคนเหล่านั้น มันก็มีรปภคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับรปภคนก่อนหน้านี้ คนที่ห้อยตัวอยู่ที่ต้นไม้หลังป้อมยามนั่นแหละ ซึ่งในตอนที่คุณหนิงเห็นรปภคนนั้นเธอก็ร้องตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนที่คุณก้อยที่อยู่ใกล้ตัวคุณหนิงที่สุดเนี่ยจะพยายามเขย่าตัวเรียกสติ แล้วก็บอกคุณหนิงว่าไม่มีอะไรไม่ใช่ผีน้องคนนี้เนี่ยเป็นคน แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะครับด้วยความที่เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นภาพบาดตาบาดใจมา คุณหนิงเองก็พยายามดมยาหม่องดมยาดมแล้วก็ตั้งสติอยู่นาน ก่อนจะมารู้เรื่องราวทั้งหมดจากคุณก้อยเนี่ยแหละ คุณหนิงเธอบอกว่ามารู้ภายหลังครับว่าน้องรปภคนที่มายืนมุงแล้วก็หน้าตาเหมือนรปภเมื่อตอนเย็น น้องเขาชื่อว่าน้องสอนครับ ในตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นน่ะนะครับน้องสอนดูอายุจะน้อยกว่าคุณหนิงมากๆกาจากสายตาตอนนั้นไม่ถึงยี่สิบแน่นอน ซึ่งคุณก้อยในตอนนั้นหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่คุณหนิงเล่าให้ฟัง คุณก้อยเธอก็มีสีหน้าที่ดูตกใจมาก รวมถึงสงสัยมากๆด้วยว่าทำไมคุณหนิงถึงเห็น ท้ายที่สุดแล้วก็คือรปภคนที่มาขอคุณหนิงทานข้าวน่ะ เขาเสียชีวิตไปแล้วจริงๆและเขาก็เสียชีวิตด้วยการห้อยตัวอยู่ที่ต้นไม้ข้างป้อมยามเก่าจริงๆโดยที่รปภคนนั้นเขาคือพ่อแท้ๆของน้องสอนที่เป็นรปภคนปัจจุบัน มันถึงเป็นเหตุผลไงครับว่าทำไมน้องสอนถึงหน้าตาคล้ายกับรปภคนนั้นที่มาขอข้าวคุณหนิงกิน เรื่องนี้เนี่ยมันต้องเท้าความกลับไปก่อนหน้าอีกครับหลายปีเลย ในสมัยนั้นรปภที่ดูแลบริษัทเหล็กแห่งนี้เนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องสอนครับ และณเวลาตอนนั้นน้องสอนก็ยังเด็กมากน้องเขาเคยติดตามพ่อมาทำงานแล้วก็มาวิ่งเล่นที่โรงงานแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งพอเวลาผ่านไป รู้สึกว่าน่าจะก่อนเรื่องราวนี้ที่มันเกิดขึ้นประมาณปีเดียวเท่านั้น มันเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นครับ ก็คือพ่อน้องสอนถูกเพื่อนร่วมงานโกงเงิน แล้วก็เป็นเงินเก็บก้อนเดียวในชีวิตด้วยที่เขาเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องสอนได้เรียนหนังสือ ก่อนที่เพื่อนคนที่โกงน่ะเขาจะหนีไป จริงๆแล้วมีการแจ้งตำรวจแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ เงินทั้งหมดที่พ่อน้องสอนถูกโกงเนี่ยก็หายวับเข้ากลีบเมฆไปเฉยๆเลย ท้ายที่สุดแล้วด้วยความเครียดพ่อน้องก็เลยเลือกที่จะทำร้ายตัวเองด้วยการห้อยตัวอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ ตรงจุดที่มันเป็นประตูเก่าป้อมยามเก่าตรงจุดนั้นนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นนะครับน้องสอนก็กลายเป็นเด็กกำพร้าไปเลย ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อเพราะว่าพอพ่อเขาตัดช่องน้อยแต่พอตัว น้องเขาก็ต้องไปอยู่วัดแล้วก็ไม่มีเงินค่าเรียนหนังสือ ท้ายที่สุดแล้วพออายุครบสิบแปดปีนะครับพอจะเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ได้ ทางบริษัทก็เลยสงสารน้องแล้วก็รับน้องเข้ามาทำงานในตำแหน่งรปภ ตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณพ่อของน้องเคยทำนั่นแหละ แต่ว่าณตอนที่เกิดเรื่องอะนะครับน้องเขาประจำอยู่ที่ป้อมหนึ่งหน้าโรงงาน และตั้งแต่เกิดเรื่องของพ่อน้องสอนโรงงานก็ไม่เคยใช้ประตูสองด้านหลังอีกเลยที่มันเป็นประตูป้อมยามเก่าข้างต้นไม้ใหญ่ ที่พ่อของน้องสอนเคยทำงานครับ หลังจากนั้นโรงงานก็เปิดให้รถเข้าออกแค่ประตูเดียวก็คือประตูหน้าประตูที่น้องสอนทำงานอยู่ และมันน่าแปลกนะครับเพราะว่าจากที่คุณก้อยเล่าให้ฟัง คนทำงานที่โรงงานเหล็กแห่งนี้เนี่ยรวมถึงตัวน้องสอนเองด้วยไม่เคยเจอเรื่องแบบเดียวกันกับที่คุณหนิงเจอมาก่อน ไม่เคยเห็นวิญญาณพ่อน้องสอนไม่เคยเห็นยามที่ป้อมนั้นมานานหลายปี มีคุณหนิงคนเดียวเนี่ยแหละที่มาจัดอีเวนท์ที่นี่แล้วก็ดันเจอเรื่องราวนี้เข้า ซึ่งตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องเป็นต้นมานะครับ คุณหนิงเองเธอก็บอกว่า เธอยังคิดถึงภาพนั้นวนเวียนอยู่กับภาพที่เห็น คือมันไม่ได้อยากจะนึกถึงหรอกนะครับ แต่มันเอาภาพออกจากหัวไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณหนิงเธอฝันครับคุณผู้ฟัง เธอฝันว่าเธอกลับไปที่บริษัทแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่ จุดเดิมกับที่เคยเห็นพ่อของน้องสอนห้อยตัวเสียชีวิตนั่นแหละ แต่ในฝันสิ่งที่เห็นเพิ่มเติมเลยก็คือ ตรงจุดนั้นป้าหนิงเห็นคนจำนวนหนึ่งน่าจะราวๆ หกเจ็ด คนได้มั้ง อยู่บริเวณรอบต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น บางคนเนี่ยก็ยืนอยู่ในพื้นที่ บางคนก็นั่ง บางคนก็ยืน บางคนก็นอนเอนหลัง หรือบางคนก็ไปนั่งอยู่บนกิ่งไม้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ป้าหนิงเห็นก็คือรปภ.คนเดิม พ่อของน้องสอนนั่นแหละครับ เขายังแต่งตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง ซึ่งจากความฝันในครั้งนั้น ความรู้สึกในใจมันเกิดขึ้นมาเองอะนะครับ ป้าหนิงแกสัมผัสได้ว่าคนในฝันทุกคนกำลังหิวโหยมากๆ ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน ภาพความฝันมันจะค่อยๆจางหายไป เหมือนกับว่ามันแค่มาปรากฏให้คุณหนิงได้เห็น แล้วก็ให้รู้จุดประสงค์ว่าคนที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นหลายคนกำลังหิวโหยอยู่ ท้ายที่สุดแล้วตอนที่ตื่นขึ้นมาคุณหนิงเองก็ไม่รู้อะนะครับ ว่าจู่ๆเธอไปฝันแบบนั้นได้ยังไง ทำไมถึงต้องฝันถึงจุดๆนั้นอีก ทั้งๆที่ตัวเธอเองก็ไม่เคยกลับไปที่โรงงานของคุณก้อยเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละ ทุกวันนะครับ หลังจากที่คุณหนิงแกเปิดร้านขายข้าวแกงตามปกติ ทุกเช้าแกจะทำบุญใส่บาตรให้กับดวงวิญญาณที่ต้นไม้ต้นนั้นในโรงงานเหล็กของคุณก้อย เธอไม่รู้หรอกนะครับ ว่าคนเหล่านั้นจะได้บุญหรือเปล่า หรือว่าได้สิ่งที่เธอทำไปให้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยที่สุดเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมา คุณหนิงเธอก็ไม่ฝันอีกแล้ว ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆ ไม่ฝันถึงต้นไม้ใหญ่ในโรงงานเหล็ก แล้วก็ไม่เคยรับงานนอกสถานที่แบบครั้งนั้นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วย เรื่องราวนี้ของคุณหนิงครับคุณผู้ฟัง ถ้าถามผมนะ ผมคิดว่ามันอาจจะมีส่วนนะครับ ว่าไอ้ป้อมยามที่ว่านี้เนี่ย มันไปอยู่กับใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่มีสัมภเวสีสิงอยู่หรือเปล่า ความคิดความอ่านของพี่รปภ.คนนั้น หรือว่าพ่อของน้องสอนเนี่ย มันก็เลยเอ็นเอียงหรือว่าเอ็นโอนไปทางที่อยากจะปลิดชีวิตตัวเอง คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหม เราอยู่ในสังคมแบบไหนเราก็จะค่อยๆกลายเป็นคนแบบนั้น อันเนี้ยผมพูดในกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ตามความเชื่อบางที่นะ มันมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ผมเคยได้ยินมา ประมาณว่าถ้าในสถานที่นั้นมันมีแต่สิ่งไม่ดี ความคิดความอ่านของเรามันก็จะไม่ดีตามไปด้วย หรือว่าในบางสถานที่ที่มันแบบกระแสบุญกระแสดีไปในทางเดียวกัน เราไปในสถานที่นั้นเราก็จะรู้สึกสบายใจเย็นใจ แล้วก็คิดทำแต่สิ่งดีๆ เอออาจจะคล้ายกันเหมือนกันนะครับ จุดนั้นเนี่ยอาจจะมีสัมภเวสีสิงอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาต้องการตัวตายตัวแทน หรือไม่ก็มันมีสิ่งไม่ดีอยู่แถวนั้นน่ะ ความคิดของพ่อน้องสอนมันก็เลยไปทางในแง่ลบ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าโดนโกงไปนะครับคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะตัดช่องน้อยแต่พอตัวตอนนั้น มันก็เท่ากับว่าพ่อเขาเลือกที่จะทิ้งน้องสอนให้อยู่ในโลกนี้ต่อไปเพียงลำพัง แบบนี้เนี่ยจริงๆก็รักลูกนั่นแหละ แต่ก็ต้องสงสารลูกด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนั้นลูกยังเด็กอยู่ แล้วก็หาเงินเองไม่ได้อะ หลังจากพ่อเสียก็ต้องไปอยู่วัดเลย เพราะว่าไม่มีที่ไป ไม่มีญาติพี่น้อง ตรงจุดเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับคุณผู้ฟัง ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะคอมเมนต์อะไรที่มันได้มากมายไปมากกว่านี้ไหม เอาเป็นว่าเสียใจด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเจออะไรที่ไม่ดีเนี่ย โดนโกงหรือว่าอะไรแบบนี้ลองตั้งสติดีๆดูนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยโดนโกงเหมือนกันนะ แต่ท้ายที่สุดมันก็ผ่านมาได้ครับ ผมเชื่อว่าสองมือสองขาสองแขนลมหายใจเรายังมีอยู่ แต่เราหาใหม่ได้ครับคุณผู้ฟัง เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยสดใสเสมอ ถ้าเกิดว่าพายุลูกใหม่มันยังไม่ได้มาติดๆนะฮะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณหนิง คุณคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ว่าไม่แน่นะ การที่พ่อของน้องสอนเลือกตัดสินใจแบบนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับต้นไม้ต้นนั้นที่มีสัมภเวสีหลายตนหลายดวงวิญญาณสิงอยู่หรือเปล่า เหมือนในความฝันของคุณหนิงไง หรือคุณคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ